โอเล่คุณสวย
สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมจะมาเล่น Build A Boat for Treasure นะครับ มาดูในเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาในเกมแล้วนะครับอตอนนี้เพื่อนผมเข้าเกมมาแล้ว โอเคนะ
สวัสดีครับ
โอเค วู้ฮู้พร้อมเหมือนเดิมนะครับ มีสิ่งที่ผมที่ผมจะมาในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปก็ไม่รู้นะด้วยนะครับ
ตัวเดิมเหมือนเดิมผมเดิมครับ
<laughs> หัวเราะมันเอกลักษณ์มากเลย เฮ้ ใช้เรืออะไรดีพี่ผ่านเรือวันพีซดีกว่าไหม
นะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับดูนะครับท่านผู้ชมและทาดา ยูนิคอร์น
<laughs> เฮ้ยมองไปอย่างนี้หรอ นี่นะครับ
ฉันเป็นยูนิคอร์น
นี่คือเรือผมนะครับ คือเรือวันพีซนะครับ เป็นเรือสปีดโบ๊ทของใน ในบอกฟุตนะครับ
ยูนิคอร์น
<laughs> คอนมาอีกแล้ว พร้อมไปสามสอง หนึ่ง พร้อมนั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะไม่งั้นบินนะไม่งั้นบินนอกนอกอวกาศ
หนึ่งอ๋อเราต้องทำที่ของเราด้วยแบบนึง ทำที่ของเราก่อน
จริงๆไอพ่นมันอยู่ด้านในนะ ไอพ่นสีแดงด้วยครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม ใหญ่
นี่
รอรอ
เฮ้ยพอ โอ้ โหเท่จัด เท่จัด
เอ่อพร้อมยิงแล้วเพื่อน
อ๋อมันมองอะไรไม่เห็นเลย เปิดไอโฟนก็ไม่ได้ ไป ออกตัวละ เดี๋ยวนะ
ตัวแล้ว อายุ ปลาอยู่ปลาหยุดปลาหยุดปลาหยุดเพื่อนปลามันหยุดได้ปลามันหยุดว่ายน้ำ
หนึ่งนะ ขอเปิดไอพ่นแบบ ไอพ่นสีแดงๆด้านในอ่ะทุกคนเห็นไหม
ใครนะขอดิต้อง ขอยิงนะ นะ นี่มันคนละ โอ้เวียนไอพ่น มันกำลังพวกเรากำลังจะตาย
เออนั่นน่ะ
เรากำลัง ไอ ยิง แล้วมันยิงทำ เวียนหัว
โอ้มันหัวครับท่านผู้ชม รอไอ้พวกนี้มันหมดก่อนนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายเลย เพราะตอนนี้มันเกิดการบักขึ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยนะครับอ่ะไอพ่นหมดแล้ว
ขึ้นมา
แล้วก็ ยังมึนหัวอยู่เหมือนเดิม
ว่า
พุ่งขึ้นสิอ้าวเฮ้ยผมมีหัว ทั้งที่ผมมีเหล็ก
เวียนหัวเลยเวียนหัว
ปุ๊บปุ๊บ
ว่านายมีหัวอยู่นายมีหัวเล็กๆซ่อนอยู่ใช่ไหม
ใช่
กดเอเนี่ยฉันยิงมันฉันยิงมาแล้วปันฉันยิงมาแล้วเลือดไม่ลดเลย ปันปืนใหญ่ฉันยิงมาแล้วไม่เลือดลดนะ
โอ้ เรือก็สีฟ้าเรียบร้อยแล้วเพื่อนพร้อมก็กลายเป็นสีฟ้าพร้อมมันกลายเป็นสีเหลืองพร้อมกลายเป็นสีฟ้า
เวียนเวียน ก็สี
เอา
กันสีเหลืองไม่ใช่ ที่ปืนใหญ่
เอาเอาเอาที่บังคับเอาพังไปแล้ว โอ้ตอนนี้เราก็เป็นสีเหลืองสีเหลืองกับสีฟ้า
ผมอยู่สีฟ้าหรือผมอยู่สีเหลืองครับ
โอ้มันสีเหลืองกับสีฟ้าทางทางดีมาก
โอ้ปันในมีหัวด้วยเหรอ
ใช่มีหัว ผ้าคลุมคาตาคุริอ่ะผ้าผ้าคลุมคาตาคุริอ่ะมันหายไปมันก็เลยมีหัว
ไม่รู้สิครับท่านผู้ชม สวัสดีหัวนายเล็กน่ารักจัง
โอ้มันยังไม่เคยเจอด่านนี้เลยนะ มันเป็นด่านใหม่
อ่า แล้วนายชอบบินลอยไปบินลอยไปบินลอยมาด้วย แล้วเราก็โดนสายฟ้าผ่าตัวนะครับผมจะลอง
เฮ้ย
สายฟ้าก็ไม่ได้
แป๊บนึงนะขอขอลองดูก่อนว่ามันมี quest อะไรไหมเพราะว่า เหมือนไม่ได้ทำ quest นะ แปลกๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาไม่อย่างไรเราลงมี quest ดีกว่า ตอนนี้เราเป็น
เพื่อนแตกเพราะนายกับเรือห่วย
เอาเฮ้ยมันตายแล้ว เฮ้ยมันอยู่ใต้น้ำซึ่งมันก็ตายแล้ว พร้อม
รู้ครับ
สร้างเรือของใครของมันนะเราจะไม่พึ่งกันแล้ว
โอเค
เฮ้ยไม่พร้อมเราจะเล่นอันนี้ด้วยกันมาเรือนี้เรือที่โคตรเทพเลย
เรือตัก เลิกเล่นเรือเลือกเล่นเรือดักคนกันดี
ไปกัน ไปกัน
อย่าเพิ่งสิฉันตั้งยอมฉันเลย
พอไม่ต้องสร้างเรือมานั่งเลยมานั่ง
ฉันจะสร้าง
เมียปันปันกดลันแล้วนะ
นะ แป๊บนึงฉันว่าเราควรมี armory เราควรมีแบบเราไปเกรียนคนเราก็ควรมีแบบยุทโธปกรณ์ ต้องเปลี่ยนสีเรือเลย นายทำให้มันแสบตาเลยใช่ไหม ว่าออฟนะบอกเลยว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้า
แต่
แต่ก็จะโฆษณาเขาอยู่
นั่นแหละ ไม่นะ
เอาละครับแล้วก็อาวุธสำหรับตัวผมเองนะครับมันเป็นอาวุธที่พิเศษ
แต่พร้อม เรือจ้ากันไปไหมโคตรจ้าเลยตอนเนี้ย
นายด่าตัวเอง
ไม่พร้อมเร็วๆนั่ง
อ่าครับหลังจากนี้เราก็มีการเตรียมตัวที่ดีแล้วนะครับที่จะไปไล่ฆ่าคนแล้วก็มีคน
มีคนจะเข้าจอยทีมผมมาผมก็จะตอบว่า no
เพราะว่าเราไม่รู้จักเขานะครับเขาอาจจะมาทำลายเรือเราก็ได้ซึ่งก็มันก็ไม่น่ามีใครกล้าทำลายบนโลกเนี่ย
เฮ้ยคนไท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 ย สุดศูนย์จุด คนไทย ครับ
อ่านะครับเมื่อไหร่เราจะไปไม่รู้ครับผมขอดูเชนสองแมนแล้วกัน
ไป เรือโคตรกากเลยอะ ไม่ขยับเลยอะเรือเนี้ย เพราะอะไรไหม
น่าจะหนักนะครับ
ถ้าจะหนักไปอุ้ยแต่เราลื่นอยู่นะ เฮ้เฮ
นะค้รับ
ไม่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 เราจะจับคนแล้วก็ลากเขาไป ลงน้ำกัน
อ๋อเข้าใจแล้วครับคือคุณต้องการให้ผมทำอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณคุณโยงนะครับ
ยิงยิงยิงไปใส่คนเลยยิงไปใส่คนเลยยิงใส่คนเลยโอ้มันมันไม่ได้อ่ะโอ้ย ให้ให้มันออกมาจากเรือก่อนให้มันออกมาจากเรือก่อน
อ่ะครับ
เฮ้ยมันจะมานั่งด้วยเหรอได้
ว่าทางเรายิงติดแล้วปะ ทางคุณยิงได้ เรายิงมันติดแล้วปัด
มันเป็นคนยิงเอง
อีกยี่สิบวิมันจะหลุดแล้วปัดฉันมีไอเดียเราลากมันไปอยู่ตรงน้ำแล้วเราลากมันไปให้ไปอยู่ตรงน้ำแล้วเดี๋ยวพอยี่พอครบอีกสิบวิมันก็จะตายเอง
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้
ปัดนายหยุดเรือก่อน
อะไรอะ อะไรจะทำอะไร
อย่างนี้เราจะทำสิ่งนี้
เราอยู่สีอะไรนะสีแดงใช่ปะสีแดงใช่ปะอ่ะ อ่ะมันกำลังจะตายแล้วเรากำลังเล่นเรือให้มันเร็วแล้วมันก็จะตายมันใกล้มันตายแล้ว แกล้งคนขับเล่น มาแล้วเพื่อนบริวิงบาร์บอมมานั่งเลย พร้อมกดลันแล้วก็มานั่งมานั่งแล้วก็กดลัน พร้อมมานั่งแล้วกดลัน
มาแล้วครับโอเค เรือเราก็ได้เต็มยศเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสร้างอะไรของผมแล้วกันนะครับมันเป็นสิ่งที่สวยงามที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะครับ
อย่าพร้อมเดี๋ยว YouTube แบนเรา
ชาจะ ได้แล้วครับ จะทำหนวดเครา ช่วยด้วย พวกผมจะทำหนวดครับ
เจาะเรือเจาะเรือ
เดี๋ยวเอาเอาเนี่ย
โอ้พร้อมพร้อมพิเศษ โอ้โห หัวแล้วหัวแล้ว หัว
You can on to hit to hit นะคะ บุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีบุรีรัมย์ อ่าตอนนี้เรากำลังถูกเพื่อนไล่ล่าเราก็เลยต้องทำที่ป้องกันตัวเองนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้มันจะพาพร้อมไปอ่ะแต่พร้อมไม่ยอมไปมันก็เลยต้องลากไง
โอ้ ย
ฮะ
โอเว่โอเค
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อุ้ยเราบินได้ พร้อมเราบินได้
เอาละนะครับท่านผู้ชมเราก็จะได้ทำการพยายามโจมตีเจ้าปันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
เฮ้ยพร้อมเฮ้ยเราบินได้โอ้สไปเดอร์แมน เฮ้ยพร้อมเร็วๆมาเร็วๆดิ
ตอนนี้เราก็จะอย่าให้เจ้ากระบวนปันมันจับเราได้นะครับ
พร้อมอันนี้เอาจริงๆนะ
โอเคครับงั้นเราขอเตรียม
มาเร็วๆ
โอเคครับเพื่อนเราวาแล้วให้ไปแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะครับ มาลักพัด
เหลือลากคนเหลือลากคนเฮ้ยเฮ้ยพร้อมพร้อมพร้อม
No way you're gonna catch me. Gonna catch them all, but not gonna catch me. Woohoo, hey hey. Oh, but I guess
ลากไม่ได้อะ
them all. Woo.
ถึงจะสูงแค่ไหน
เฮ้ยปัน
โอ้
เยอะเราสามารถกดได้ปะแบบมีคนมาแล้วเราก็แบบ
ได้ได้ได้จริงๆได้
แต่คนมันจะกดนะ
อุ้ย เฮ้ย
นายห้ามคุย
เรือแบบใหม่เฮ้ยเรือแบบใหม่ เรือบินได้ดู พร้อมพร้อมพร้อมดูนะพร้อมดูนะ เข้าใจว่าเรือบินได้ พร้อมเร็วๆเข้ามาดิ
เรามาแข่งกันสร้างดีกว่าว่าใครสร้างได้เหมือนสร้างกิ้งก่าแล้วเราจะสร้าง
เร็วๆขึ้นเรือมาขึ้นเรือมา ขึ้นเรือมา ขึ้นเรือมา
I'm safe. I have been protected by my crew and I need them. Hey, I'm safe from the captain. I'm not safe.
<laughs>
But you can't even get me now. Now. It's time for me. Oh, what the fuck?
จะมาไหม
My captain is a meanie. My captain is the worst.
โอ้โห พร้อมมันกด reset character ดีกว่า ไม่อยากทำร้ายพร้อมแล้ว แม่ง
เราแข่งกันสร้าง จะสร้างกิ้งก่าให้ดู
เรือมันขับเอง เรือมันขับเอง โอ้ย
What the fuck is that one?
เรือมันขับเองดูดิ มันอยู่นี่นะไม่ได้เก็บมันขยับเอง
วันในดูฉันจะทำเรือกิ้งก่า
อะไรอ่ะ
Behold the lizard แล้วก็เราต้องการให้มันใช้งานได้จริงเพราะฉะนั้นก็นี่ อ่าอ่า มันทำอย่างนี้แล้วเราทำอย่างนี้มันจะเป็นไง อืมอืม อ่านะครับผมขอเวลาอีกห้าชาติในการทำนะครับระหว่างนี้ฟันน่าจะเอาเรือแกล้งคนไปไล่จับคนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่ทำอย่างนั้น
ทำไมผมรู้สึกเสียวตูดจังเลยครับ
<laughs> มันเกิดการโทเอลขึ้นแล้วนะ
นะครับเรือกิ้งก่าของผมเดี๋ยวต้องมีตาอีกแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมีตูดด้วย ตูดก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตนะครับอย่าลืม
<laughs> มันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีชีวิต
เพราะใช่ตัวนี้มันจะทำงานก็เหมือนกิ้งก่าจริงๆด้วยครับโดยที่มันจะมีลิ้น ซึ่งลิ้นนี้สามารถไล่จับเหยื่อได้ครับ
<laughs> โอเคแล้วนะ
นี่ครับดูสิครับลิ้นสามารถไล่จับเหยื่อได้
โอ้ยเฮ้ยอย่าพร้อมมาสร้างเรืออยู่เฮ้ยพร้อมไอ้พร้อม
เราบอกแล้วว่านี่คือเรือกิ้งก่ามันต้องมีลิ้นอยู่แล้วครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นสัตว์ประหลาดครับโดยการเพิ่มลิ้นอีกอัน
พร้อมเร็วๆมา มานั่งเรือ
คุณช่วยปล่อยให้ผมมีเวลาสร้างเรือของผมบ้างเถอะครับ ขอร้องล่ะแง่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 ผมนั่งเรือขอร้อง
แต่ว่าใส่กิ้งก่าขึ้นไปข้างบนด้วยเลย กิ้งก่าไว้หลายๆอันเลย เผื่อคนนึงอยากใช้ ตื้อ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  พร้อมแล้วเร็วใช้ jetpack ขึ้นมานั่ง เฮ้ยพร้อม
ไม่มีทาง
จู่ๆมันเด้งมาเนี่ย จู่ๆมันเด้งมาด้านหลัง
ไม่มีทางครับฉันยังสร้างเรือของฉันไม่เสร็จเพราะฉันต้องสร้างดาวนั้น
พร้อมเร็วๆไม่งั้นคลิปนี้จะไม่ดำเนินการนะเพื่อน
เอาละครับ
พร้อมยัง
ฉันขอสร้างเรือฉันหน่อยสิ two thousand years later เราสร้างเรือ
พร้อมเร็วๆ เร็วเร็ว
การปล่อยให้เรา ปล่อยให้ยาวขึ้นเยอะมากอีกแต่สร้างเรืออยู่คนเดียวเยอะ
สร้างเร็วปะล่ะเรือเนี้ย
ต้องโกงไงนายมีตังค์ซื้ออุปกรณ์ฉันไม่มีฉันต้องวางทีละบล็อกสองบล็อก จริงๆไม่ได้สองบล็อกหรอกบล็อกเดียว งั้นฉัน save ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันค่อยมาทำต่อ
แป๊บนึงพร้อมเดี๋ยวทำอะไรให้แป๊บนึง
แล้วก่อนที่เราจะไปนะครับเราขอวางลิงก์กิ้งก่าก่อนเราจะได้
นี่พร้อมหยุด พร้อมหยุด หยุด หยุดซะ เดี๋ยวนี้
อ่าครับตอนนี้เราขอ save งานเราไว้ก่อนนะ เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ What the heck why there's กระจก What the heck
นี่ไงจะได้ ปลอดภัย
What the heck
จะได้ปลอดภัยนั่งอยู่ในเนี้ย พร้อมบินขึ้นไป ใช้ jetpack บินขึ้นไปหาตรงนั้น
อ่าครับเดี๋ยวผมต้องซื้อ jetpack ก่อนนะครับ
ถ้าพร้อมมี jetpack อยู่นะ
เราจะต้องมีอันสำรอง เราต้องการการคำว่าสำรอง
ไม่ ซื้ออันเดียวมาแถมให้หลายอันเลยนะ
ไม่ซื้ออันเดียวมาได้อันเดียว
หรอทำไมมันได้หลายอันนะ
นายซื้ออันที่เป็นรูปปีกนางฟ้าป่ะ
ไม่ อันนั้นแพง
เราก็ได้
ต้องขอทำมาบ้านก่อนพร้อมอย่านั่งที่ปันนะ มาทำก่อน
ตรงนี้
มาทำก่อน
ที่นายมันพิเศษยังไง อ๋อรู้แล้วว่าพิเศษยังไง
พร้อมสามารถเล่นได้ไงมันอยากให้พร้อมเล่นนั่นเนี่ยว่าแล้ว <laughs> ว่าพร้อมจะเล่น เล่นลิ้นอ่ะเล่นลิ้นอ่ะเข้าใจเขามันเล่นลิ้นไหมฮะ
เป็นไงเพื่อนดูดิ <laughs> สไปเดอร์แมน ห้อยตองตอง
ดับดีดับดีมัน พร้อมอย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งกับที่นั่งปัน มันมันเป็นมันเป็นเก้าอี้พิเศษรู้ไหมมันคือเก้าอี้พิเศษ มาดูกันครับว่าผมจะสัก <laughs> พร้อมแล้ว เราจะปลอดภัยไปด้วยกันเพื่อน สาม สอง หนึ่ง
นายทำอะไรลงไป
ตื้อตื้อ เราจะได้ทุกอันแน่เราจะได้ทุกด่านแน่ แค่มีด่านหนึ่งที่มันแฮะเฮ้เฮ้ทำไมมันยังอย่างนี้อ่ะฮะ วัดเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันได้กลับมา พร้อมระวังมึนหัวนิดนึงนะ
เป็นปันฉันมีไอเดีย
เอ้ยพร้อมออกไป งั้นเดี๋ยวพร้อมไปไป ไอ้ด่านนี้ไม่ได้ละรีบไปละ ด่านนี้เราต้องห้ามอยู่นิ่งๆเลยนะ
ฉันอยากกินยูนิคอร์นฉันอยากเป็นยูนิคอร์น
ฮะ อย่าเพื่อนอย่าอย่าใช้อย่าใช้ของบั๊ก
แล้วนายจะทำอะไรกับมันนะ
แป๊บนึง เฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอรอด่าน เนี่ยด่านสบายแล้วเนี่ย เอ้ยนี่ no swimming โอ้ no man ด่าน no swimming ลืมไปเลย
อ่าด่านโนชู
โอ้ยโอ้ no man ด่านนี้นี่ก็คือแบบ
ไอ้ครับ
ยู เอฟ โอ
นะ
เอเลียนมันคือเอ
เนี่ย
เลียน
ควรเพราะเรารู้เกี่ยวกับดาว
มันจะจับตัวเรานะครับท่านผู้ชมรีบไปเลย เฮ้ยทำไมเราเราเราไปได้เร็วยังวะ
จับตัวเรา ดีเลย กับไปเร็วครับกับตันครับเรือมันเริ่มมันก็อยู่เหมือนเดิมแหละมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน อ่ะ ปุ๊บเจ๊ปุ๊บเจ๊
ตู้
อุ้ยฮ่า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  อุ้ยฮ่าฮ่า ปุ๊บว่า
เลือดเกิดเลือดขึ้นกับเรื เฮ้ยหยุดหยุดก่อนเดี๋ยวเอาเรือเรือเครื่องเวฟให้ให้มันพัง
ภาษา
เฮ้ยเฮ้ย จึ๊บ มาเฮ้ยเรือ เรือได้ติดบั๊กแล้วนะครับนี่
มูฟาซา
มูฟาซาใช่คือมูฟาซา
บักแล้ว
บักแล้วหนึ่งเรือติดบั๊กแล้วหนึ่ง
I'm rich boy I'm rich I'm rich I am rich I'm rich I am over rich I am rich with the shit
คลิปนี้ขอเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ